สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ห่างหายไปโดนมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าว คลิปยาวเลย มื้อนี้ก็ได้โอกาสนะ
อยากกินจะออกมา
ได้ขนุนมาพี่น้องลูกหนึ่งว่าสิเฮ็ดหยังกินดอก มื้อนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ก็เลยเอามาหั่นต้มก่อนพี่น้อง แล้วก็สิเอามาแกงใส่หมูพี่น้อง แกงเป็นแกงกะทิเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเราก็มาหั่นก่อนพี่น้อง หั่นก่อนไปต้มเด้อพี่น้อง ถ้าต้มทั้งลูกมันน่ะสิมันสุกช้า เราสิบ่ได้กินโดนน่ะ มันเสียเวลา เราก็เลยเอามาหั่นก่อนเป็นแว่นๆนะพี่น้อง ก็เอาไปต้มพี่น้อง ต้มให้มันสุกก่อนพี่น้อง แล้วค่อยเราเอามาปอกเปลือก แล้วค่อยไปเฮ็ดเป็นเมนูอื่นๆน่ะพี่น้อง อันนี้เราก็ได้เป็นขนุนอ่อนเนาะพี่น้อง ก็ลูกก็บ่ใหญ่ปานใด หั่นเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปต้มเนาะพี่น้อง ต้มให้มันสุกเลยพี่น้อง ข้อยก็มาทำการปอกเปลือกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันสุกแล้วก็เลยยกลงมาแล้วก็มาสิเอามาปอกเปลือกพี่น้อง ปอกเปลือกสิเอามาแกงสักประมาณ 3 อันแหละพี่น้อง มื้อนี้สิใช้อยู่ประมาณ 3 แว่นเนาะพี่น้อง นี่มันสิปอกง่ายเด้อพี่น้อง มันสุกแล้วเวลาปอกเปลือกอะพี่น้อง ปอกง่ายง่าย ยางมันก็บ่ค่อยเหนียวพี่น้อง ถ้าตอนมันเป็นเปียกๆหรือมันเด่นดิบๆอยู่เอามาปอกเปลือกมันปอกบ่ได้พี่น้อง มันเหนียวก็เลยบ่จับเนาะ อันนี้เราก็มาทำการหั่นเป็นชิ้นๆเด้อพี่น้องเด้อ พอคำเด้อ เราสิเอาไปแกงมื้อนี้ เราสิแกงเป็นแกงกะทิเนาะพี่น้อง มื้อนี้แกงใส่หมูเราแล้วก็ใส่เครื่องแกงเนาะ เครื่องแกงเราก็ซื้อเอาเป็นเครื่องแกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อที่แซ่บ เราก็ทำการหั่นให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมให้เครื่องให้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาเพิ่นก็สิขาวๆเป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้อง ลองชิมเบิ่งแล้วมันสิออกหวานๆเด้อพี่น้อง แล้วมันเนื้อมันสิเหนียวๆแหน่จักหน่อยแซ่บพี่น้องขนุนน่ะ เราเรียบร้อยแล้วเนาะ หั่นเตรียมแล้วก็มาหั่นเนื้อหมูเนาะพี่น้อง
พอดีแกง
หมูเราก็สิใช้เป็นสัน เนื้อสันเอามื้อนี้ บ่หลายใช้สักประมาณ300 กรัมเนาะพี่น้อง หั่นเป็นบางๆแหน่จักหน่อยมันจั่งบ่เหนียวพี่น้อง นี่น้องก็มาหั่นเตรียมเนื้อหมูไว้ วัตถุดิบเราก็บ่หลากหลายดอก บ่หลายอย่าง แต่ว่าเราก็แกงแบบเป็นแกงกะทิ แต่ว่าก็เอารสชาติตามเรามักเนาะพี่น้องเนาะ มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นล่ะพี่น้อง อาหารการกินเฮ็ดบ่ยากเนาะพี่น้อง เตรียมแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องก็หั่นแล้วก็เตรียมไว้ สิเอามาแกงให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง ขั้นตอนการแกงก็เบิ่งตามคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่วัตถุดิบก็สิเป็นแกงเห็ดนี่พี่น้อง มีพริกแกง ใบมะกรูด แล้วก็มีขนุนต้มเด้อพี่น้องเด้อ ต้องย้ำเป็นขนุนต้มเด้อพี่น้อง มันจั่งสิง่ายแหน่ แล้วก็มีเนื้อหมู แล้วก็มีน้ำกะทิพี่น้อง น้ำกะทิใส่ 500 ml เด้อพี่น้องเด้อ ใส่มักข้นแหน่ก็ใส่หลายแหน่จักหน่อย อันนี้เป็นกะทิสำเร็จรูปแหละพี่น้อง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อันดับแรกเราก็ใส่แบบพริกแกงเรานี่ล่ะ เทเรียบร้อยแล้วเอาไปคั่วก่อนพี่น้อง ใส่กะทิลงไปคั่วแทนน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ เราก็คั่วให้มันหอมก่อนเด้อพี่น้อง มันจั่งสิมีกลิ่นหอมๆ ค่อยเอาเนื้อหมูลงไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ หม้อเราร้อนแล้ว เราค่อยแบบคนไปเรื่อยๆ กะว่ามันเริ่มแบบ เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง เริ่มเดือดแล้วก็เราค่อยเอาเนื้อหมูเราใส่ลงไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เห็นบ่มันเดือด มันสิเป็นจั่งซี้ มันสิแตกมันเป็นสีๆ เหลืองๆ แล้วเราก็เพิ่มกะทิลงไปอีกหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยเอาเนื้อหมูเราลงไปคนลงไป อันนี้เราก็พยายามให้มันหอมๆ แล้วพี่น้อง ปรุงก่อน ปรุงให้กลิ่นโดยการคั่วให้มันหอมก่อนพี่น้อง เอาเนื้อหมูลงไปรวนใส่กับเครื่องแกงแล้วก็น้ำกะทิเราแหละพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ จนเนื้อหมูเราสุกแล้วพี่น้อง เราค่อยเอาไอ้นั่นใส่ลงไป ใส่อันบักหมี่ต้มเราเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ใส่กะปิเด้อพี่น้อง ใส่จักซ้อนหนึ่งน่ะ เนี่ยใส่ประมาณนี้พี่น้อง อย่าใส่หลาย คันมักรสจัดเนี่ยก็ใส่เข้าไปอีกแหน่จักหน่อยก็ได้ แต่น้องบ่มักเค็มปานใดก็ใส่ประมาณนี้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ คนไปเรื่อยๆ ให้เริ่มแบบว่าให้หม้อเดือด เราค่อยใส่อันขนุนเราต้มอะลงไปเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นน่ะก็ทำการรอให้หม้อมันเดือดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ใส่ขนุนลงไป อันนี้ก็ใส่ขนุนลงไปเรียบร้อยแล้ว หม้อเราเริ่มแบบร้อนแหน่จักหน่อย อันนี้ใจร้อน ใจร้อนกว่าหม้อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ใช้เตาถ่านเจ้าเก่าเจ้าเดิมเรานั่นแหละ ก็ทำการเติมน้ำลงไปพี่น้อง แล้วก็คนๆๆ ไว้พี่น้อง รอให้เดือดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ค่อยปรุงรสชิมเบิ่ง ออกหวานนิดๆ เด้อพี่น้อง ก็มีกลิ่นกะปิ อันนี้เราใส่เกลือกะปินำสักหน่อยเด้อ ชิมรสชาติเบิ่ง เราสิออกรสชาติแบบว่าติดหวานแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ แกงกะทิเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็รอมันเดือดเนาะ อันนี้ก็ได้ ทำการรอให้เดือด แล้วก็ค่อยปรุงรสใส่ใบมะกรูดเด้อพี่น้อง ก่อนยกลงก็ได้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิยกลงได้บัดนี้ ก็สิมาเริ่มตักใส่ถ้วยกินตั่วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว หน้าตาเพิ่นก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ แกงเรียบร้อยแล้วเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง นี่ มีใบมะกรูดนำเด้อพี่น้องเด้อ มันสิหอมเลย เรียบร้อยแล้ว กินกับข้าวสวยร้อนๆ พี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อย่าบอกไผเลย ดึงหูก็บ่ออกได้แบบนี้ นี่ล่ะพี่น้อง หน้าตาขนุนที่แกง บ่ยากแม่นบ่พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อ กดติดตามแหน่พี่น้อง ขอบคุณจ้า
หยุดก่อน สต็อป.